สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราจะพาไปล่องเรือกันค่ะ บอกได้เลยว่าทะเลสวยน้ำใสแล้วก็บรรยากาศดีสุดๆ แถมที่สำคัญยังได้รูปมาเยอะมากๆ เราจะมีกิจกรรมอะไรบนเรือกัน ไปดูกันเลย
เอาละเหรอ
อ่ะ
<laughs> สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ pattaya นะครับ Ocean Marina Yacht Club pattaya นะครับ วันนี้เราจะไปล่องเรือกัน เนื่องในวันเกิดน้องสาวผมนะครับ พ่อเขาก็เช่าลำให้ไปตกปลาเล่นน้ำแล้วก็ ดูพระอาทิตย์ตกดิน เรือลำนี้2ห้องนอน1ห้องนั่งเล่น แล้วก็ บริเวณรอบๆนะครับ
มาได้กี่คน
มาได้ทั้งหมด 20 คน แต่วันนี้เรามากันทั้งหมด 6 คนครับ คุณพ่อเหมาเรือให้เลย เขาบอกข้างในเป็นอะไรนะ
ห้องนอน
ห้องนอนไป
พาห้องนั่งเล่นก่อนดิ
ก็นี่ไงห้องนั่งเล่นเธอก็ถ่ายสิ นี่นะครับ มีไมโครเวฟ มีเตาอบ
มีสิ่งล้างจาน
เตาแก๊สล้างจาน ลำโพงบลูทูธรอบคันนะครับ รอบลำเรือ
อ่ะพาไปดู
แก้วแชมเปญนะครับ นี่ลำโพงอยู่นี่ ไปเราพาไปดูกัน ลองหัวนะ
มีกี่ห้องอ่ะ
ดูนี่ดิ
ไหน
สองห้องนอน
ดูอะไรให้ดูเลย
ห้องนอนไง มีวิวไหม
อ๋อ มี
นี่วิวดูวิวดิ
อันนี้คือห้องนอนในเรือ
ห้องนอนห้องที่หนึ่ง
อันนี้ห้องน้ำ
ห้องอะไรให้ท่านทำอะไรอ่ะล้างหน้า กระทายเหรอ
ก็ห้องน้ำไง
แล้วก็อันนี้ครับเป็นห้องน้ำห้องที่สอง
ไหนห้องน้ำเหรอ
นี่ครับ ลองไปนอน
อันนี้ห้องนอนห้องที่สอง โหแค่เตียงนอนคนเดียวก็เต็มแล้วอ่ะ นอนดินอนโชว์ดิ โอ้
ไปเราพาไปดูวิวข้างนอกกัน
ไปไปไปเรือกำลังแล่นไปไหน
เรากำลังไป เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่ง เราจะไป เกาะคามกับเกาะลิง เราจะไปตกปลาเล่นน้ำกันที่นู่นนะครับ
มันมืดอย่ามา
ตกปลาเล่นน้ำนะครับเกาะคามกับเกาะลิง ไป ถ่ายยัง
ถ่ายแล้ว
ไปครับตามออกมาครับดูรอบนอกครับ อันนี้ก็พามาด้านนอกนะครับ soft drink น้ำเปล่าขนมเขาเตรียมไว้ให้นะครับฟรี แล้วก็เรือต่างๆ อุปกรณ์ความปลอดภัย มีให้ครบนะครับ เราจะไปทางไหนดีอ้อมมาทางนี้ไหม
ไปข้างหน้าดิ
เจนจะเดินได้ไหม
เขาจะตกไหม
เอามือมา ดี
กัปตันอะไรคะเนี่ย
กัปตันแพทริกกี้ครับ
ขับแม่หนอขับยังไงสอนดิ
แต่มันก็ดูฝืนมันจะมีแบบถ้าจะละมุนไปให้มันจะฝืนๆเนาะ
ใช่ครับ นิดเดียวครับนิดเดียว
นิดเดียว
นั่นมีอะไรปักอยู่อะครับ อันนี้ก็จะเป็น
รู้สึกไงคะกัปตัน
วางรอบจาก
สบายสบายครับ ขับมาตั้งแต่เล็กขับมาตั้งแต่เล็ก
เขาจะวาง
โคตรขี้โม้เลยอะ
ยาว